สวัสดีค่ะ เรามาคุยกันเรื่องอนุโมทนาสาธุส่งบุญให้นะคะ การอนุโมทนาสาธุแล้วก็ส่งบุญให้เนี่ยทำให้เป็นทำยังไงนะคะ มันเริ่มฝึกจากของหยาบก่อนนะคะ คือการที่เราไปบวชปฏิบัติธรรมเนี่ย ส่วนใหญ่แม่ชีเนี่ยเขาจะคอยพูดกันว่าสาธุอะไรดีๆ เขาจะเรียกเขาจะรีบพูดว่าสาธุสาธุดีแล้วดีแล้วเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับการอนุโมทนาบุญสาธุส่งบุญให้ คือเป็นการฝึกที่แบบว่า คือส่วนใหญ่พวกผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีกิเลสเรื่องอิจฉาเนี่ยเด่นเลย มากกว่าผู้ชายนะคะ กิเลสของธาตุขันธ์ของความเป็นผู้หญิงเนี่ย ฉะนั้นเวลาใครทำความดีหรือว่าโหทำบุญเยอะกว่าเรา หนึ่งพัน บาท ได้ตักบาตรของเยอะกว่าเรา ได้ทำนู่นทำนี่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยน่ะดูต้อยต่ำหรือว่าดูแย่กว่าเนี่ยเขาจะมีความอิจฉาทำบุญเอาหน้านะสิอะไรเงี้ย ฉะนั้นการอยู่ในวัดเนี่ยแทนที่เราจะละความคิดที่ไม่ดีโดยที่ฝึกให้เป็นอัตโนมัติก็คือเห็นใครทำดีก็ให้พูดจนชินปากว่าสาธุอนุโมทนาด้วยอนุโมทนาด้วยเพื่อลดกิเลสตัวนี้นะคะในการฝึกขั้นต้นขั้นหยาบ ส่วนการฝึกที่พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือยินดีกับเขาโดยใจนะคะปากก็ยินดีใจก็ยินดีอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคือคุณเป็นคนดีทำความดีเงี้ยเราทำไม่ได้แบบคุณเราก็ คือเราเห็นเราก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ไปบวชปฏิบัติธรรมเหมือนกับคุณ หรือว่าเราเกิดมาเป็นอัตภาพผู้หญิงเนี่ยเราไม่สามารถบวชพระได้เราเห็นผ้าเหลืองมีพระมีการบิณฑบาตเนี่ยเรารู้สึกปลื้มปิติโอ้อนุโมทนาสาธุกับท่านนะเฮ้ยอนุโมทนากับเธอด้วยนะลูกชายได้บวชแล้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะออกมาจากใจแล้ว หลังจากนั้นคำว่าอนุโมทนาสาธุส่งบุญให้นี่คืออะไร อนุโมทนาก็คือพอเรายินดีกับเขาเนี่ยพระพุทธองค์เปรียบเหมือนการต่อแสงเทียนแสงสว่างนะคะดียังไงคะ แสงไฟของเราเนี่ยปกติแล้วมันประมาณอยู่ยี่สิบวัตต์ใช่ไหมคะแต่มีคนมาต่อแสงเทียนก็คือยินดีด้วยกับเราอ่ะเขาจะได้บุญกับเราด้วย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากความที่เขายินดีจากใจจริงเนี่ยจะได้อยู่คืออนุโมทนาเป็นแล้วก็จะได้บุญประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ก็คือดวงจิตของเขาอ่ะก็จะมีความสว่างไสวด้วยอำนาจของบุญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ทำในศาสนาพุทธหรือว่าที่มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตัวนี้นะคะจะทำให้ดวงจิตยิ่งมีความใสสว่างขึ้นไป เรื่องจากทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุทั้งหลายนะคะ อนุโมทนาสาธุ แล้วบุญของคุณก็ไม่ได้พร่องนะคะ แถมไอ้พลังไฟ ยี่สิบ วัตต์ของคุณเนี่ย มีคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณเนี่ย คุณก็จะเพิ่มความสว่างของบุญของคุณเข้าไปอีก เป็น สามร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ สองพัน วัตต์เงี้ยนะคะ ยิ่งมีคนร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณมากเท่าไหร่ แสงสว่างของคุณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากสว่างแค่ดวงจันทร์ก็สว่างเท่ากับพระอาทิตย์ พระอาทิตย์หนึ่งดวงก็เป็นสิบดวงล้านดวง ฉะนั้น การทำบุญแล้วเก็บเงียบคนเดียว หรือว่าเหมาฉันทำคนเดียวไม่แบ่งใครเนี่ย ถือว่าผิดค่ะ ผิดอย่างแรง การทำบุญแล้วบอกเขาให้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เป็นสิ่งที่ดี การบอกให้คนร่วมมาทำบุญกับคุณเป็นสิ่งที่ดี แทนที่คุณจะได้บุญคนเดียว คุณจะได้เรื่องของบริวารด้วย ก็คือการที่คุณจะมาเกิดสร้างโพธิจิตโพธิญาณทั้งหลาย คุณก็จะมีบริวารแวดล้อม พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวนะคะ ท่านมีพระมเหสี ท่านมีลูก ท่านมีเอกอัครสาวกซ้ายขวา พระโมคคัลลานะพระสารีบุตร แล้วก็พระอรหันต์ที่มีอิทธิฤทธิ์แบบปังๆเลย ทางพระภิกษุสิบ ทางพระภิกษุณีอีกสิบ อุบาสกอีกสิบ อุบาสิกาอีกสิบ อันนี้โอ้โห มันเป็นเรื่องของนิดเดียวค่ะ เทคนิคนิดเดียวคือให้เขาได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา แล้วการส่งบุญเนี่ย ส่งบุญให้กับใครบ้าง ส่งบุญให้กับพวกเจ้าหนี้ เจ้าเวรเจ้ากรรม ก็มีตั้งแต่เทวดารักษา เทวดาประจำตัว บรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ และตามสุดท้ายคือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เราจะต้องส่งบุญให้ ไม่ใช่ว่าเราส่งทั้งสามแดนโลกธาตุนะ โอ้โห ก็บอกแล้วไงว่าสามแดนโลกธาตุอ่ะ ก็คือมันยิ่งใหญ่มาก เรามีบุญเนี่ยแค่แบงค์หนึ่งพันเนี่ย แต่เราแจกปึ้งได้ประมาณคนละยี่สิบห้าสตางค์อย่างเงี้ย มันพอกับการใช้หนี้ไหม เราเป็นหนี้เขาสักล้านหนึ่ง แจกเขาทีละยี่สิบห้าตังค์ ยี่สิบห้าตังค์ เมื่อไหร่ชีวิตคุณจะดีใช่ไหม ถ้าคุณอยากจะทำให้ชีวิตคุณดีนะ ก็คือเจาะจงให้แค่นี้ก่อน เทวดารักษาบรรพบุรุษผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวร ผู้มีพระคุณก็รวมถึงพ่อแม่บิดาบรรดาครูบาอาจารย์ ก็สรุปให้ย่อๆประมาณนี้ ถ้าให้ทั้งหมดนี้ก็มีทั้งพวกปอบเปรตอสุรกายมารพรหมที่เป็นอสุรกายเนี่ย ถ้าเขามีฤทธิ์เงี้ย มีฤทธิ์มาก เขาก็ยิ่งทำร้ายทำลายเรามาก พวกที่ไม่ควรได้บุญก็คือใคร พวกปอบนี่ให้ไม่ได้ อสุรกายให้บุญไม่ได้ พอให้เขาก็เหมือนกับเราติดอาวุธให้เขา เขาก็จะยิ่งมีกำลังมาทำร้ายทำลายเรานะ เข้าใจไหม ครูบาอาจารย์บอกว่าพวกปอบพวกกระสืออสุรกายเนี่ยให้บุญไม่ได้ วิธีจะจำกัดหรือว่า จัดการพวกนี้ทำยังไง ก็ในคนที่ธรรมดาอย่างเราเราเนี่ยไม่ใช่แม่หมอทั้งหลายนะก็สามารถ อธิษฐานน้ำมนต์ก็คือ เอาน้ำเนี่ยน้ำขวดเลยขวดลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรอะแบบไม่ต้องเปิดฝาก็ได้ถวายกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระที่บ้านเราเงี้ยแล้วก็ลาท่านมากินนะคะจะตั้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วค่อยลามากินให้เป็นน้ำมนต์ทั้งกินทั้งอาบแล้วก็มีการสวดเจริญพุทธมนต์หรือว่าเปิดบทพระปริตรนะคะช่วยได้แล้วก็ ส่งบุญให้กับเทวดารักษาเราอาจจะเจาะจงเลยก็ได้นะคะให้กับท่านพญาปุริศาสให้ท่านช่วยถอนของสิ่งไม่ดีให้ปัดเป่าแล้วก็เปลี่ยนภพภูมิคือลักษณะของท่านพญาปุริศาสก็คือยักษ์กินผีนะคะท่านก็จะกินนะคะกินผีเข้าไปแล้วก็ เหมือนกับไปเลอแล้วก็ปล่อยออกนะคะในดินแดนหรือว่าภพภูมิที่เขาควรจะอยู่อย่างพวกปอบอสุรกายพวกนี้เวลากินน่ะจะต้องถูกย่อยสักพักหนึ่งแล้วก็ดวงจิตพวกนั้นจะถูกปลดปล่อยออกในดินแดนยักษ์นะคะก็จะไปเป็นบริวารของยักษ์เพื่อมาทำหน้าที่เก็บกวาดพวกสัมภเวสีแล้วก็จิตวิญญาณที่ เขาเรียกว่าด้านมืดอะค่ะคือหลงกระทำความผิดเหมือนพวก ผีตามตามโค้งร้อยศพอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องหาตัวแทนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอาคือมีความหลงผิดนะคะพวกเกี่ยวกับอสุรกายมารคือจะหาตัวตายตัวแทนจริงๆแล้วพอมีคนตายแล้วเขาได้ไปผุดไปเกิดไหมก็ไม่ได้นะแต่ว่า คือจะหาคนมาแทนตำแหน่งเขาแล้วเขาก็ยังเป็นบริวารกับไอ้เจ้าถิ่นเจ้าผีที่มันอยู่แถวนั้นน่ะคือเจ้าที่มันใหญ่กว่าก็คือพวกปอบอสุรกายที่มันเฝ้าอยู่แถวนั้นน่ะก็จะไปเป็นบริวารกันจากร้อยศพก็เป็นพันศพล้านศพอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดไม่มีการปลดปล่อยหรือว่า มีการแบบว่า ต้องถึงวาระอย่างเงี้ยให้ให้เทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจัดการให้อย่างเงี้ยโดยอาศัยอำนาจอำนาจของบารมีธรรมนะคะในการจัดการก็คือส่งบุญให้แล้วก็ขอให้ท่านช่วยเพราะว่าพวกนี้มันมีการที่แบบว่า มีมิติของเขาภพของเขาถ้าเขาเข้าไปหลบในภพอันนั้นน่ะก็จะปลอดภัยแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาออกมาทำลายทำลายเราเนี่ยท่านมีอำนาจที่จะเข้าไปจัดการอันนี้ก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็เรื่องของภพภูมิซึ่งละเอียดแล้วก็จัดการยากถ้าเกิดว่ามีการร้องเรียนไปปุ๊บอย่างเงี้ยเราขอให้ท่านช่วยท่านก็จะจัดการให้นะคะต้องมีการร้องขอมีการส่งบุญให้นะคะท่านจะช่วยได้ ตามอำนาจของบุญเรานะคะ คือเรามีกรรมจะต้องโดนเนี่ยแต่ว่าจากที่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือสัก เจ็ดสิบ หกสิบ แล้วก็หายไปโดยอำนาจบุญที่เราได้ทำขึ้นมาในทุกๆระดับไม่ว่าจะทานศีลภาวนานะคะโมทนาสาธุส่งบุญให้กับทุกท่าน ก็เป็นประโยชน์เช่นนี้เองอนุโมทนาค่ะ